สวัสดีครับ ผมชื่อขุนเดช ผมเป็นเด็กป หก ธรรมดาคนหนึ่งที่แทบไม่มีใครรู้จัก และนี่คือสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกๆวัน น้องเป็นอะไร
หนูหาเพื่อนไม่เจอ
ไปเดี๋ยวพี่ไปหาไม่ต้องร้องไห้ ผมว่าบางทีความดีก็ไม่ต้องใหญ่โต แค่เราทำโดยที่ไม่ต้องหวังผลอะไร
คุณเดชมาช่วยหน่อย
ได้ครับ
เฮ้ยก้า
ทำไมอะไรวะ
แล้วว่าไอ้ขุนเดชใจมันได้วะ
ทำไมวะ
วันเนี้ยมันช่วยเรายกของขึ้นตึกด้วย
เออใช่ใช่คุณเดชชอบช่วยเหลือคน
อ๋อพอดีครูเขาให้เราเก็บจากตรงไออาคารน้องอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่พอว่ะไม่งั้นไม่เอาแล้วครับ
เอ๊ะงั้นไม่เป็นไร เอาตังค์เราเดี๋ยวค่อยคืนก็ได้
ขอบคุณนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาคืนให้
เฮ้ยน้องหลบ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 มาไม่เป็นไรนะได้ไหมมาเดี๋ยวพี่ช่วย
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
มาลูกไหวไหมกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก
คนอื่นเขาอาจจะได้เล่นกันหลังเลิกเรียน แต่ผมมีสิ่งที่ต้องทำ นั่นก็คือ ไปแล้วนะครับแม่
ไม่พักบ้างเหรอลูก
ไม่ครับ อาจจะมีคนรอให้ผมไปช่วยอยู่ก็ได้
อืมอืมไปไปดูแลตัวเองนะ
ครับ นี่ที่ไหน
ไม่มีใครไปที่เกิดเหตุเลยอะ
เดี๋ยวผมไปเองพี่
ไหวหรือเปล่า
ไหวครับ
ไหวใช่ไหม
ไหวครับ
งั้นเราไปเลย
มันไม่ใช่ภาพที่ใครจะอยากเจอ แต่ผมรู้ว่าบางคนไม่มีใครอยู่ข้างเขาในวินาทีสุดท้าย ผมเลยอยากเป็นใครสักคนที่อยู่ตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยใช่ด้วยว่ะทำได้ไงวะ
เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ น่ากลัวจัด ไม่กลัวบ้างเหรอวะ
จริงไม่กลัวบ้างเหรอวะ
เออใช่
เฮ้ยคุณเดช
โคตรเท่เลยว่ะ
อะไรวะ
เนี่ยเนี่ย เอ็งไม่กลัวผีมั่งเหรอ
ไม่กลัว สำหรับเราไม่กลัว
อ้าวคุณเดชคุณเดชมาหาครูหน่อยลูก
ครับครูอะไรครับ
อ่าเธอเป็นอาสาใช่ไหมอาสากู้ภัยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้หนูสอนเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเค
เอานิ้วโป้งขึ้นมาครับ แล้วก็
อ่ะ
เอานิ้ว
ทำตามเลยลูกทำตามดิอ่ะยกมือขึ้นมา
ก็เอานิ้วก้อยลงมาครับ แล้วก็ไปที่ระหว่างสะดือตรงใกล้เคียงกับสะดือ วัดได้แล้วแล้วก็กำมือแล้วก็ ออก ออกยัง โอเค แค่เราช่วยได้แค่หนึ่งคนมันก็คุ้มแล้วครับ
พี่คุณเดชครับ
ครับ
ผมอยากเป็นแบบพี่ผมต้องทำไงอะ
เอางี้ เองดูเรื่องที่เองทำได้ก่อน ที่ที่เรื่องง่ายๆที่เองทำได้ก่อน
งั้นผมมาเก็บขยะตรงนี้เลยนะครับ
ที่ผมทำไปผมไม่ได้อยากดัง แต่ที่ผมช่วยคนทุกวันนี้ เพราะผมยึดหลักคำสอนของในหลวงรอสิบที่บอกไว้ว่าเราทำความดีด้วยหัวใจ
น้องมาช่วยบ่อยไหมคะ
บ่อยครับมามาทุกอาทิตย์เลยครับ
น้องมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ก็ถ้าอยู่ในมูลนิธิถ้าว่างๆก็จะทำความสะอาดในมูลนิธิอย่างนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีเหตุออกไปหน้าหน้างานอย่างนี้ก็คือ น้องอาจจะต้องช่วยปฐมพยาบาลช่วยแบบหยิบจับสิ่งของอะไรแบบเวลาเราใช้ให้หยิบน้องเขาจะรู้ จะทำได้เฉพาะที่ที่น้องที่เขาสามารถทำได้นะครับ
อยากฝากอะไรเกี่ยวกับการมีจิตอาสาหรือว่าการทำงานร่วมกับกู้ภัยไหมคะ
จะยกตัวอย่างเหมือนของขุนเดชอย่างเงี้ยน้องเขาก็อายุประมาณสิบสามปีแล้วแบบวันหยุดก็ไม่ได้หยุดก็มาช่วยช่วยแบบจิตอาสาแบบ ก็ก็รู้สึกว่าน้องเขาเขาเป็นเป็นเด็กดีคนหนึ่งครับ ที่แบบว่าแทนที่แบบจะได้ไปเที่ยวเล่นแบบเหมือนเพื่อนๆเด็กๆคนอื่นๆแต่น้องเขายอมเสียสละเวลาตรงนี้ครับ มาช่วยทำมูลนิธิครับ
ผมก็ดีใจนะครับที่มาทำแบบนี้แต่ก็ ผมก็ไม่อยากให้ใครอยากเจอภาพแบบนี้ อืม ถามว่าไม่ทำไมไม่ไปเล่นกับคนอื่นเขาในช่วงวันหยุดอะไรแบบนี้ ผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของพี่ๆพี่ๆอาสาครับบางทีก็ไม่มีคนก็เหมือนเนี่ยครับออกมาสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีก็ไม่มีคนออกกันครับ บางทีก็ไปเคสอื่นกัน บางวัน เออมันก็มีเคสเยอะบ้างบางทีก็ไม่มีบ้างครับ